แหม่มเข้าใจว่าเรื่องเนี้ยมันอาจจะเป็นเรื่องที่ทุกคนหลาย ๆ คนเคยแบบไปนั่งฟังแบรนด์นู้นไปนั่งฟังแบรนด์นี้มาบ้างแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่สิ่งหนึ่งที่แหม่มอยากจะให้ความมั่นใจเลยคืออะโทมี่อะค่ะเขาไม่ได้ปล่อยให้เราทำงานคนเดียวเนาะเขามีระบบความสำเร็จมีงานอีเวนต์ต่างๆ มากมายให้เราเข้ามาเรียนรู้นะคะ อย่างเช่นงาน One Day เนาะหรือว่า งาน Success Academy นะคะที่ทุกคนสามารถเข้าไปเรียนรู้กันได้ แล้วก็พี่ๆที่เป็นแบบชวนทุกคนมาก็พร้อมที่จะพาทุกคนนะคะประสบความสำเร็จแล้วก็เดินไปถึงแบบ ไปแบบเป็นท่านแบบ Crown Master เป็นท่าน Crown Master ได้เลยนะคะ หลักฐานที่ปรากฏตรงนี้ค่ะ ไม่ใช่หลักฐานที่แบบ เราอุปโลกขึ้นมาหรือว่ามันไม่มีขึ้นจริงนะคะ ตอนนี้ค่ะมีคนที่เขาแบบทำรายได้หลักแสนหลักล้านหลักแบบสิบล้านร้อยล้านคืออยู่ในแบบทั่วโลกแล้วอะแล้วเราอะค่ะ เราอยู่ในสถานที่อยู่ในเวลาอยู่ใน timing ที่ถูกต้องแล้ว สิ่งเดียวที่เราไม่ควรปล่อยให้หายไปเลยคือโอกาสอะทุกคนแหม่มไม่รู้ว่าวันนี้ค่ะ ถ้าเราเห็นอะไรอย่างหนึ่งอะโทมี่คือเฟอร์รารี่แล้วกันเนาะ อะโทมี่คือเฟอร์รารี่แล้วกันมันเปรียบให้แบบนั้นเนาะวันนี้ค่ะเรารู้แล้วว่าวันนี้เราอะคืออะไร คือเราต้องการทำอะไร เรามาอยู่ตรงนี้เราคาดหวังอะไรอะโทมี่เป็นพาหนะนะคะ เรียกได้ว่าเป็นแบบรถเฟอร์รารี่อะทุกคนให้ทุกพาทุกคนไปถึงเป้าหมายอย่างเร็วมาก ตอนนี้อยู่แค่เพียงว่าแบบทุกคนจะตัดสินใจขึ้นรถคันนี้ไหมอะ ถ้าเรายังถ้าเราอยากได้อะไรบางอย่างแน่นอนเกิดความกลัวค่ะแบบแบบไม่ไม่สงสัยทุกคนเกิดความลังเลสงสัยอยู่แล้ว แต่สิ่งเดียวที่ไม่อยากให้เกิดขึ้นเลยคือทุกคนทิ้งโอกาสนี้ไปนะคะ อันนี้คือเวลาที่ถูกต้องที่ทุกคนสามารถที่จะเติบโตได้ วันนี้นะคะแหม่มก็รู้สึกเป็นเกียรติมาก ๆ ที่ได้มีโอกาสขึ้นมายืนพูดบนนี้นะคะ เป็นหลักฐานอีกชิ้นหนึ่งตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้นะคะ แล้วแหม่มก็หวังว่านะคะทุกท่านจะตัดสินใจขึ้นรถเฟอร์รารี่คันนี้ไปด้วยกันนะคะแล้วก็เดินทางถึงสิ่งที่ทุกคนฝันได้อย่างสำเร็จสมหวังมีความสุข แล้วก็เติบโตไปด้วยกันในทุกๆวันเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ